สวัสดีครับหมอยางคอมปาวด์ คลิปนี้นะครับ มีคนถามเข้ามาหลาย หลายหลายโรงงานว่า เครื่อง Rheometer นะครับหรือว่าเครื่องทดสอบ การไหลของยางคอมปาวด์ เราใช้งานยังไงนะครับมีประโยชน์อย่างไร รวมถึงการอ่านค่าจากกราฟของ Rheometer หรือว่าเครื่อง ODR MDR นะครับเราจะอ่านค่าอย่างไร เครื่องนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับมีหลายๆโรงงาน ที่เพิ่งเริ่มซื้อเครื่อง Rheometer หรือว่า ODR MDR นะครับ แล้วยังอ่านค่าไม่ถูกต้องหรือว่าไม่มั่นใจนะครับ ทางเพจหมอยางแล้วก็หมอยางคอมปาวก็ จะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่า Rheometer ODR หรือว่า MDR นะครับคือเครื่องอะไรมีหน้าที่อะไรนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า อุตสาหกรรมยางในประเทศไทยปัจจุบันนะครับ เครื่องมือทดสอบที่เราต้องมีในห้องแลบเบื้องต้นนะครับนอกจากเครื่อง Specific Gravity หรือว่าวัดความถ่วงจำเพาะ วัดค่าความแข็งหรือว่า Hardness แล้วนะครับตู้อบความร้อนตู้อบลมร้อนนะครับ ก็มีเครื่องทดสอบอีกเครื่องหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ อุตสาหกรรมยางณปัจจุบันของประเทศไทยนะครับต้องการ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนะครับดังนั้นเครื่องจักรเครื่องทดสอบอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องมี แล้วก็ต้องใช้งานให้ถูกต้องด้วยเนื่องจากว่าราคาค่อนข้างสูง เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับต้องใช้ให้คุ้มค่าและก็ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ นั่นก็คือเครื่อง Rheometer ODR หรือว่า MDR นะครับ เครื่องนี้มีหน้าที่อะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เครื่อง Rheometer หรือว่า ODR นะครับมีหน้าที่ในการทดสอบ การไหลของยางคอมปาวด์ หรือเราเรียกว่าทดสอบการยางการสุกนะครับการ vulcanize การ cure ของยางคอมปาวด์นะครับ ค่าที่ออกจากเครื่อง Rheometer หรือว่า ODR ที่เราจะได้นะครับหนึ่ง ค่า เอ็ม แอล ก็คือความความหนืดหรือว่าความแข็งของยางณต่ำณจุดต่ำสุดนะครับ เอ็ม แอล ต่อไปสอง เอ็ม เอช ก็คือความหนืดหรือว่ามูนี่ของยางสูงสุดที่เราทดสอบได้ของคอมปาวด์นะครับ ต่อไป ที สิบ หรือว่า Scorch Time เป็นค่า เวลาที่ยางเริ่มเกิดการ scorch หรือว่ายางเริ่มเป็นเม็ดที่เราเข้าใจกันนะครับยางเริ่มสุกเริ่มเป็นเม็ดนะครับ ต่อไป ที เก้าสิบ ก็คือเวลาที่ยางสุกไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในอุตสาหกรรมยางทั่วไปในการขึ้นรูปนะครับขึ้นรูปชิ้นงานยางทุกชนิด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอัด molding injection หรือว่า extrusion นะครับ เราก็จะใช้นิยมนะครับนิยมใช้ค่า ที เก้าสิบ หรือว่า ยางสุกไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ แล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่านั้นก็ยางเขาไปสุกเองต่อนะครับ ในระหว่างที่เรา process เช่น คิว ซี finishing ตัดแต่งหรือว่า เข้า warehouse รอส่งลูกค้านะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยางเขาก็จะสุกขึ้นไปเองนะครับ กว่าจะถึงลูกค้าก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็นี่คือประโยชน์ของเครื่อง Rheometer นะครับ ที่ผมสรุปก็คือบ่งบอกค่าของความหนืดนะครับ เวลาในการสกอตนะครับ เวลาในการสุกของยางนะครับ รวมถึงเวลาที่เราสามารถจัดเก็บ compound ได้ ก็คือ บอกได้ว่ายางสูตรนี้ที่เรา test ออกมานะครับ ยางเก็บ ได้นานแค่ไหน ยางใกล้จะสุกหรือยัง ยางใกล้จะตายหรือยังนะครับ เครื่อง Rheometer ก็สามารถบอกได้นะครับ อยากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานเครื่อง Rheometer นะครับ ODR MDR ก็สอบถามมาได้ทางด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะติดต่อมาที่เพจหรือว่า YouTube พิมพ์ได้เลยนะครับ เป็นภาษาไทย ว่าหมอยางคอมปาวนะครับ หรือจะพิมพ์ว่ายางล้างโมนยางล้างแม่พิมพ์นะครับ ก็จะขึ้นคลิปวิดีโอที่หมอยางคอมปาวทำไว้นะครับ ณ ตอนนี้เรามีคลิปวิดีโอนะครับมากกว่า เจ็ดสิบ คลิปแล้ว เกี่ยวกับเทคโนโลยียางอุตสาหกรรมการผลิตยางนะครับ การออกสูตรยาง การลดต้นทุนต่างๆ สารตัวสารเคมี กลุ่มสารตัวเร่งนะครับ ทุกชนิดที่ใช้ในอุตสาหกรรมยางนะครับ ก็ฝากติดตามกดแชร์ให้เป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆที่ผมลงต่อไปนะครับ ก็กดติดตามกดแชร์ไว้ได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ